โควิดหายไปแล้ว โควิดตัวเล็ก
เป็นเชื้อโรค
ๆเป็นตัวเล็กๆเป็นฝุ่น
เป็นเชื้อโรค
พอฝุ่นเข้าจมูกเราก็ไปกับพ่อแม่ไม่ได้
อืม
พ่อแม่นั่งไปด้วยไม่ได้เลยไปเยี่ยมก็ไม่ได้
ใช่
ทำไมต้องนั่งไปกับคุณหมอ
หืม
ไม่ต้องนั่งไปกับคุณหมอ
ก็พ่อแม่ไม่ติดแล้วเราติดเราก็ต้องไปกับหมอ
ถ้าโควิดแบบว่าหายเร็วเลย
ก็ดี ก็ดีเลย
ก็ได้ เดี๋ยว ถ้าคนเป็นโควิดทั้งโลกเลยนั่นแหละเราก็เป็นนั่นแหละพอเราหายเร็วใช่ปะ หมอเขาก็จะหมอที่เขาก็จำไม่ได้เขาก็ไปส่งที่ประเทศเกาหลีเลย
ไปเกาหลีไง
หมอเขาก็ไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ไหน แล้วเขาก็ไปเผลอไปส่งประเทศเกาหลีเราก็ไปอยู่ที่นั่นได้เลยแต่เราก็ไม่มีเสื้อผ้าใช้
แล้วทำไงดีอ่ะ
ต่อหมายถึงตอนที่ตุมาโต แล้วคนอื่น โตแบบนี้อ่ะนั่นแหละ กว่าพี่อุ้มจะมีลูกพี่อุ้มแก่ก่อน
<laughs> ทำไมล่ะ
ยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ
อ่ะแล้วลุงต้อมอ่ะ
มันต้องเป็นแฟนพี่หรอ
เฮ้ย มั่ว ลุงต้อมเป็นแฟนใคร
มันต้องเป็นแฟนคนอื่น
ใครอ่ะ
ก็คือ คนที่ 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 คน
คนที่อะไร
คน ที่เท้าดำดำที่สุดในโลก
ทำไมไปมีแฟนเท้าดำขนาดนั้นอ่ะ
แบบว่าเท้าดำแบบว่าไม่หายทุกวันเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดินเท้าเปล่าไม่มีรองเท้าใส่
อ้าวเหรอ
พี่อุ้มพยาธิมีจริงไหม
มีจริงดิ
มันจะมี แค่ขี้ดินเหรอ
หืม
มันจะมีแค่ขี้ดินถ้าเราไม่ใส่
มีทุกที่อ่ะลูก อาหารนะในอาหารก็มี เรากินของไม่ดีอ่ะเราก็
จริง ถ้าพยาธิถ้า เดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันยังไม่บูดอะจริงๆมันบูดแล้วพยาธิขึ้นเหลือ
เออ
พยาธิตัวเล็กๆแต่พี่บอกว่าจะผสมโซจู
กินไปแล้วไงเมื่อวานอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ไอ้ที่ให้กับหมาดูดอ่ะจำไม่ได้
ตั้ง
ได้กินมาเมื่อวาน
อยากได้สไปเดอร์แมนอยากได้สไปเดอร์แมน อยากได้ของเล่นสไปเดอร์แมนที่เป็นตัวเท่าสมาร์ทเลย นั่นแหละ แต่ว่าตุ่มาเอาออกแต่ว่าหัวใหญ่ๆแล้วก็เท่าคนที่เป็นเด็กแล้วก็ พอประกอบออกตุ่มาก็จะได้เข้าไปอยู่ข้างในได้เลย
เออ
แต่ว่ามีเป็น มันจะตามมาเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วก็ประกอบได้เลย ประกอบเข้าเหมือนเดิมได้เลย แล้วเขาก็แถมใต้เท้ามาแบบว่าไม่ต้องแต่งเท้าเลย พุ่มงาคืออะไร
หืม
งาคืออะไร
งาก็คือเมล็ดพืชเมล็ด
ตอนนั้นพี่
ธัญพืช
บอกว่า ตมาบอกว่ามันบูดแล้วพี่อุ้มก็บอกว่าเป็นงา
อะไรอ่ะ
ที่เป็นขนมปัง
อ๋อเป็นธัญพืช นั่นแหละธัญพืช
อันนี้พูดก็คือแบบกินไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ธัญพืชก็คือเป็นพวกอะไรอ่ะ พวกที่มีประโยชน์ งงปะ
พี่อุ้มมันคือไข่งู
อะไรนะ
ไข่งู
อะไรใคร
ที่พี่บอก
ผมชอบ
พี่อุ้มถ้าเกิดตุมาปีนตู้เย็นนี้ไปถึงข้างบนได้อะ แต่ว่าไม่ต้องมีใครดันเท้าเลย
เก่งมาก
ก็เป็นสไปเดอร์แมนจริงได้แต่ว่าปีนกำแพงก็ได้
เออก็เก่ง
แต่ว่ามือไม่ลื่นเลย ในตอนนี้มือลื่นต้องเกาะแบบนี้แต่เกาะแบบนี้เกาะแบบนี้ เกาะแบบนี้
โอ้เก่งอ่ะ
ลูกปีนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อุ้มตัวใหญ่ก็เลยปีนไม่ได้แล้วตู้ล้ม
โอ้ ใช่
เพื่อนยังปีนได้เลยอ่ะ
ใครนะ
เพื่อนปีนได้
อย่าไม่กลัวลูกไม่กลัว
พี่ออฟบอกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะลูก
เขา ไม่กล้าขึ้นไปบนนั้นเพราะว่าเขากลัวของหล่นหรือเปล่า
อืมหยิบ
เขากลัวตู้ล้มเขาก็ล้มเจ็บตรงนี้
ใช่
แล้วเขาก็ดันตู้ขึ้นไม่ได้ ฮัก อะยก นิ้วก้อยเดียวบ้านได้อะ
จริงเหรอ
ถ้าจริงอะถ้าตัวจริงอะ แบบว่า แบกหลังเลยอะเอาบ้านแบกหลังเลยอะแล้วก็ กระแทกฮักนะฮักยังเจ็บเลยอะมันยังไม่เจ็บรู้ตัวเลยอะ
ใช่ อืม
ทำไมยังไม่เจ็บเลย เพราะว่าอะไรถึงยังไม่เจ็บ
ฮักตัวใหญ่
แบบว่าไม่รู้สึกอะไร
อืม
พอใครมากระแทกบ้านแบบเนี้ยมันก็รู้สึกจั๊กจี้เหรอ ฮักชอบเสียง
เสียงอะไร
ถ้าเสียงต้มกับข้าวเนี่ยฮักก็จะทำเป็นเสียงเป็นมันจะได้ยินเป็นเสียงแบบว่า เสียงเปิดกล่องอะ
เสียงอะไรนะ
พี่อุ้ม
หืม
ตอนนั้นตุ่มมานึกว่าตอนที่ดาด้ามาตุ่มมานึกว่าพี่อุ้มทอดมาพี่อุ้มทำมาม่าจริงๆพี่อุ้มทำไข่เจียว
ตอนไหน